สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยทางฝั่งสปปลาวนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงนะคะ ชื่นชอบกันไหมคะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นั่นก็คือ บ้านนายังคอยนะคะ เป็น MV TGL นะคะ จะได้ข้อคิดทัศนคติอะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มากเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงนี้เข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ งั้นเราไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ บ้านนายังคอยจะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติอะไรจากเพลงนี้นะคะ Are you ready? Let's go ไปฟังกันเลยค่ะ บ้านนายังคอย ที แอล จี นะคะ เศรษฐกิจมันแย่นะคะ
ลาเอ้ย
ลาเอ้ย
อายเห็นโพสต์ว่าเจ้าเมื่อยใจ กับปัญหาชีวิตหลากหลายอยู่ในเวียงจันทน์มันแสนลำบาก
กับปัญหาชีวิตมากมายนะคะ อิหล
อีหลี ก็เป็นห่วง inbox หาน้องด่วนทันที
inbox หาน้องทันทีเลยนะคะ
มีเรื่องหยังระบายมาโลดที
มีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันได้ค่ะ
อย่าเกรงใจเด้อเฮาคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันนะคะ
นครหลวงเมืองศรีวิไลแต่ว่าเบิงเบิงไปนั้นมันแหงอยู่ยากแม่นหยังก็ต้องซื้ออีหยังก็ต้องจ่ายด้วยเงินเงิน
อะไรก็ต้องซื้ออะไรก็ต้องจ่ายค่ะเงินเงินทั้งนั้นเลยนะคะ
เงิน ผู้คนแข่งขันกันหลาย หาความจริงใจมันยากเหลือเกินปล่อยชีวิตให้เป็นดังเคยอยากให้เจ้าหวนมายามบ้านแน่
แม่นอีหลีค่ะ มันการแข่งขันเยอะนะคะ
กลับขึ้นมามามาศาลามาอยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่าวันนี้เคยนอนเฝ้าประตูไปแต่ลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและขึ้นฮอดแท้นอมาเศร้าเมื่อยก่อน
เขาเก็บกระเป๋าตังค์ได้นะคะ นำไปคืนเจ้าของค่ะ
ให้มีแห้งก่อน แล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อมา มามายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่ามามามายามบ้านนะมานอนเเล่นอยู่เทียงนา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 
จะทุกข์ยากส่ำใดพ่อแม่ก็รักคือเก่านะคะ
ถึงสิทุกข์ยากหรือมันลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
เก่า Come on baby
Come on baby ไอสิพาไปเข้าป่าไปเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหน่อไม้มาซุปมาแกงเก็บห้อยตามทงนาเก็บผักแป้นผักขะแยงพอตะเวนตกแรงไอสิพาไปต่อไปไต่กบไต่เขียดเราเรียบตามทงนาเราพูดเนจรออยู่บนเฮามีไล่แบบบ่ได้งึดบ่ได้งอบ่เสียเงินซ้ำนะมาทำแม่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 
ไปจับกบจับปลาจับเขียดนะคะ มาเถอะแม่มาเถอะแม่
ละเอ้ยขันเมื่อหลายก็ให้กลับมาบ้านคืนทินฐานละเฮือนซานบ้านซองกลับขึ้นมาหาพี่หาน้องพ่อแม่ละที่ข้องคอยหาเด้อลุงป้าละที่ข้องคอยหาเด้ออีหลีได้คำแพงเอ้ยโอ้ยคำแพงนา
นครหลวงเมืองศรีวิไลแต่ว่าเบิ่งเบิ่งไปนะมันแหงอยู่ยาก
เมืองศรีวิไลมันอยู่ยากนะคะเพราะว่าการแข่งขันมันเยอะค่ะ
แม่นหยังก็ต้องซื้ออีหยังก็ต้องจ่ายด้วยเงินเงินเงิน
มีแต่ใช้จ่ายเงินกันทั้งนั้นนะคะ
ผู้คนแข่งขันกันหลายหาความจริงใจนั้นยากเหลือเกินปล่อยชีวิตให้เป็นดังเคยอยากให้เจ้าหวนมายามบ้านแน่
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่า
จับกบจับกบ
วันนี้เคยนอนเฝ้าประตูไปแต่ลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อ
หน่อไม้ก็มีนะคะ
พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือนอแท้นอมาเศร้าเมื่อยก่อนให้มีแห้งก่อนแล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อมามามายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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 
ดอกบานดอกสายบัวค่ะ
ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่ามา มามายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เทียงนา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 
งามอีหลีจ้ะ สายป่าน
ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือ
Come on baby ไอสิพาไปเข้าป่าไปเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหน่อไม้มาซุปมาแกงเก็บห้อยตามทงนาเก็บผักแป้นผักขะแยงพอตะเวนตกแรงไอสิพาไปต่อไปไต่กบไต่เขียดเราเรียบตามทงนาเราพูดเนเจอร์ลออยู่บนเฮามีไล่แบบบ่ได้งึดบ่ได้งอบ่เสียเงินซ้ำนะมาทำแม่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 
ไปไต่กบไต่เขียดไปเลาะเล่นตามทุ่งนา มาเถอะแม่มาเถอะแม่
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่า
คนทำคนทำดีก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทนนะคะ
วันนี้เคยนอนเฝ้าประตูไปแต่ลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือนอแท้นอมาเศร้าเมื่อยก่อนให้มีแห้งก่อนแล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อมามามายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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 
กลับมาบ้านมาพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วค่อย อ่าเริ่มต้นใหม่นะคะว่าเราจะทำอะไรเนาะ
ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่ามา มามายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือมันลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
บรรยากาศวิวสวยมากเลยนะคะ ท้องทุ่งนา จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า บ้านนายังคอย เพราะมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราหวนคิดถึงบ้านเลยนะคะ ก็ยิ่งลอนดอนตอนนี้นะคะ ลอนดอนตรงนี้ก็เป็น second lockdown นะคะ ล็อกดาวน์ครั้งที่สองแล้วนะคะ ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านอีกหรือเปล่านะคะ คิดถึงบ้านมากๆเลยนะคะ ยิ่งมาเห็น เอ็ม วี แบบนี้แล้วยิ่งทำให้คิดถึงบ้านมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของศิลปินค่ายนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่ด้วยนะคะ หากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ติดตามผลงานของเจนนี่อยู่แล้วนะคะ เจนนี่ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ กับการติดตามแต่หากสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเจนนี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่ด้วยนะคะหากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใด เจนต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่นะคะ reaction เพลงไหนนะคะ เขียนมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ เจนก็จะทยอยจัดให้ทุกเพลงนะคะ ก่อนนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย